สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปก็จะไปจีบสาวเช่นเคยก็สาวใน อี พี นี้นะครับก็เป็นน้องดีมเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งนะครับจากหลายคลิปที่ผ่านมานะครับพี่ท็อปก็ไปแกล้งน้องดีมไว้เนาะซึ่งตอนนี้นะครับน้องดีมก็ยังงอนไม่หายนะครับทุกคนตอนนี้นะครับความสัมพันธ์เรียกได้ว่าห่างเหินนะครับผมก็คือแทบไม่ได้คุยกันเลยนะครับทุกคนที่เลิกกันนี่คือเลิกจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ
Nope.
อันนั้นคือเลิกจริงนะครับทุกคนผมแค่แบบว่าทำตัวเงียบๆเฉยๆนะครับผมเดี๋ยว อี พี นี้นะครับเราไปง้อกันนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะง้อได้หรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับทุกคนก็คือจีบใหม่จีบใหม่เออง่ายๆเลยจีบใหม่นะครับผมแหมระดับผมนี่โอ้โหของแท้อยู่แล้วนะครับทุกคนแหมไม่น่าทำคอนเทนต์บรรลัยบรรลัยเลยโอ้โหแหมทำทีไรชิบหายทุกทีและก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะครับพี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อเป็นฉี่เลียหอบแล้วนะครับผมก็แปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนก็อย่าไปหาแปลกันนะก็งงๆเหมือนกันนะชื่อนี้แปลกๆนะครับและก็นะครับตอนนี้ก็อยู่แรงแกนสามดาวนะครับผมแต้มก็ แปดพันหนึ่ง เนาะและก็ครับทุกคนเซตการแต่งตัวใน อี พี นี้ครับพี่ท็อปก็จะแต่งตามนี้ไปเลยเป็นสายไฮไลท์เนาะเผื่อเล่นหนึ่งหนึ่งเนี่ยเออนะครับผมก็จะเป็นทรงผมหัวขาวนะครับ และก็หน้ากากไฟ และก็ตาสีฟ้านะครับผม และก็จะเป็นนี่เลยเสื้อแลงโกซีซั่นสองและก็จะเป็นกางเกงเพลิงทมิฬนะครับและก็จะเป็นเท้าเปล่านะครับก็แต่งตัวสายไฮไลท์ตามนี้ไปเลยโอเคและก็นะครับสำหรับท่าทางใน อี พี นี้นะครับที่พี่ท็อปจะเอาไปแอคน้องดีมก็มีตามนี้เนาะก็ไม่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับสำหรับท่าทางเพราะว่าตอนนี้โอ้โหคือมันเอาไปเกือบได้หมดทุกท่าในเกมแล้วนะครับทุกคนพี่ท็อปก็เลยแบบว่าไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับผมสำหรับท่าทางตอนนี้ก็แบบว่าเดิมๆเนาะก็คือแบบ ตึงๆอ่ะเออแบบใหม่ๆแบบตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็เรียงอันดับเลยจากใหม่ไปเก่านั่นเองนะครับทุกคนซึ่งท่า เอ เค มังกรนี่โอ้โหแทบไม่ใช้แล้วนะครับตอนนี้โอเคก็สำหรับท่าทางก็ประมาณนี้ก็แล้วกันโอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเรานะครับชวนน้องดีไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมและก็สำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนงั้นนะครับเดี๋ยวเราชวนน้องดีมเลยดีกว่านะครับผมจัดไปครับทุกคน มาหรือเปล่าดีมจ๋า เฮ้ยมาว่ะแล้วคือมาอย่างไวเลยนะครับผมสงสัยคิดถึงนะฮะและคือขึ้นแรงสี่ดาวด้วยนะตอนเนี้ยเฮ้ย ไปแบกผู้บ่าวที่ไหนมาวะเนี่ยและคือผมจะบอกอีกอย่างนะครับทุกคนสำหรับผู้สาวคนนี้นะ คนนี้นะครับผมต้องแบกผู้บ่าวเท่านั้นนะครับผู้บ่าวแบกเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขาตึงเหลือเกินนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยเลยดีกว่านะครับจัดไปครับทุกคน
Nope.
ฮัลโหลครับ
ว่าไงคะ
เฮ้ยเธอคืนดีกับเราได้หรือยังเนี่ย
ไม่อะ
เอ้าทำไมอ่ะคือมันนานเลยนะเว้ยแบบครึ่งเดือนเลยนะเกินครึ่งเดือนเลยนะเธอแบบยังไม่หายแบบงอนเราอีกอ่ะ
แล้วทำไมต้องดีอ่ะ
เอาทำไมดีไม่ได้อ่ะเนี่ยคือแบบคนดูเนี่ยเขาคิดว่าแบบเรากับเธอเนี่ยคือแบบคืนดีกันแล้วเว้ยแต่จริงๆคือเราเลิกกันแล้วใช่ไหม
อืม อืม
เออใช่สรุปเลิกเลิกหรือเปล่าเลิกไม่เลิก
เลิกค่ะ
อุ๊ย อุตส่าห์แบบแกล้งเซลถามเฉยๆโอ้ตอบแบบตอบตรงเฉยเลยอะแล้วคือแบบเนี่ยคือเราจะกลับมาคืนดีกันได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่อะ
เอ้าทำไมอะ
ทำอะไรไว้ล่ะ
เอ้าก็คือแบบแกล้งนิดเดียวเองแต่นั่นแหละคือเราจะทำยังไงเนี่ยเธอถึงจะแบบว่ากลับมาคืนดีกับเราเนี่ย
ทำอะไรไว้ก็ไปแก้ตรงนั้นแหละ
จะให้เราแก้ยังไงจะให้แบบเรากลับไปเกรียนเธอเหมือนเดิมเหรอ
ตะเกียงทำไมเล่าก็เล่นให้มันใสๆดิ
เอ้าก็เธอบอกแบบ ให้ไปแก้ตรงนั้นก็วันก่อนเราเกรียนเธอเราก็ต้องกลับไปเกรียนต่อดิก็เธอบอกแก้อะ
ก็เคยทำแย่ๆไว้ก็ต้องกลับมาทำให้มันดีๆดิ
อ๋อแล้วต้องทำไงอะต้องต้องทำไงเธอต้องการอะไรอะ
ต้องการเอาชนะ ไม่ชอบยอมแพ้อะ
คือ เดี๋ยวนะคืออยากชนะให้ได้ใช่ไหม
ใช่
จะเล่นหนึ่งหนึ่งอีกปะล่ะ
เอาปะล่ะ
เอาถ้าถ้าถ้าเธอชนะคือเธอจะยอมคืนดีกับเราเหรอ
เดี๋ยวพิจารณาอีกที
เอาพิจารณาอะไรเอาดีๆขอแบบขอแบบ
แต่ถ้าเกรียนอีกอะ ไม่คุยด้วยตลอด
ทำไม อุ๊ยเกินแต่นั่นแหละขอแบบข้อเสนอมันที่มันแบบดีๆหน่อยแบบพอจับต้องได้หน่อย เอายังไงเอายังไง
ก็ เดี๋ยวตอบแชทแล้วกัน
โอ้ตอบแชทอะไร เอาดีๆจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่า
เดี๋ยวจะตอบแชทไง
เอานี่ก็ว้าวุ่นแบบครึ่งเดือนแล้วเนี่ยแบบเธอหายไปแบบ ครึ่งเดือนเลยอะเกินครึ่งเดือนเนี่ยคนดูแบบคิดว่าโอ้โหรหัสเธอโดนแบนหรือเปล่าก็ยังมาถามเราอยู่เลยเราก็บอกแบบเลิกกันแล้วครับอะไรเงี้ยคนดูก็ไม่เชื่อคนดูบอกคอนเทนต์คอนเทนต์ ที่ไหนได้เนี่ยเลิกกันจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหม
อืม ติดเล่นมากไง
เอามันก็ติดเล่นนิดเดียวมันไม่ได้ติดแบบขนาดนั้นมันก็แบบแค่แบบแกล้งๆอะไรเงี้ยแกล้งๆอ่ะเธอก็จะแบบแกล้งๆอ่ะแกล้งเล่นอ่ะเข้าใจเปล่า
ไม่ไม่เข้าใจไม่อิน
โอ้ยอันนี้คือจะไปเล่นหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า
ได้มาดิ
เอาได้เดี๋ยวไปสร้างห้องให้โอเคป่ะ
โอเค
ขอข้อเสนอที่แบบถ้าถ้าเธอชนะหรือว่าเราไม่เกลียนอะไรเงี้ยเธอจะยอมกลับมาคืนดีกับเราใช่ไหม
ถ้าไม่เกณฑ์สัญญาว่าจะไม่ดองแชท
โอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวชวนแล้วกัน โอเคทุกคน ก็ หนึ่งหนึ่งเช่นเคยนะ อี พี นี้เดี๋ยว อี พี นี้นะฮะผมจะลองปล่อยให้น้องดีมชนะดูนะผมจะลองแบบไม่ยงไม่ยิงไม่อะไรอ่ะแบบยิงนั่นแหละแต่แบบยิงไม่โดนนะครับผมเดี๋ยวจะปรับไอ้ไอ้โหมดที่แบบต้องควบคุมเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าน้องดีมเขาจะยอมกลับมาเป็นแฟนผมหรือเปล่านะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปเจอกันในเกมนะครับผม let's go โอเคทุกคนตอนนี้ครับก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราซื้อปืนไปก่อนละกันนะครับแล้วก็ซื้อหมวกซื้อเกราะนะครับทุกคน ไอวอลอยู่ไหนอยู่นี่นะครับผมไปทุกคน ซื้อของเต็มแม็กนะฮะแต่ก็ต้องวิ่งไปแตกอยู่ดีนะครับซื้อทำเพื่อเฮ้ยเดี๋ยวเราลองเล่นแบบว่า ยิงยิงไปขำๆก่อนไหม เผื่อฟุกโดนนะฮะทุกคนเออ เผื่อจะหัวร้อนสักกันหน่อยผมชอบทำให้คนหัวร้อน ยังไงยังไง เย็ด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  ยังไงจ๊ะดีมจ๋าปั้งเขาให้ ปั้งเขาให้ ปั้งเขาให้ ฟาดฟาดฟาดบอกเลยว่าฟาดไล่ฟาดแฮะ วิ่งปั้งเขาให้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  เอาเอาโดนด้วยโอ้โหโดนเฉยนี่แอคไปหนึ่งที หัวร้อนแน่นอนบอกเลยหัวร้อนนะครับเนี่ย ทรงนี้มีร้อนอ่ะอุ่นๆนะ น่าจะได้แบบอุ่นๆอยู่นะครับทุกคนดูทรงแล้วไปเกมสอง ลองดูเผื่อแบบว่าเขาจะยิงผมโดนนะเกมเมื่อกี้เขายิงผมไม่โดนเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะได้คืนดีหรือเปล่าเนี่ยผมไม่น่าไปยิงเขาเลยอ่ะ เฮ้ยท้อคิดแล้วก็ท้อนะฮะ ไปทุกคน วิ่งครับผมวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวลองเอาคาตานะไปไล่ฟาดดูดิ คือแบบผมยิงแบบขำๆอ่ะ ยิงแบบขำๆยังโดนอ่ะ อะไรกันครับเนี่ยฝีมือผมระดับก๊อต เกือบโดนอ่ะเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ เย็ดเย็ด นี่ยิงยิงยิงไม่โดนยิงไม่โดนแกล้งยิงไม่โดนแกล้งยิงไม่โดน แกล้งยิงไม่โดนอุ๊ยโดนขังเฉยเลย แกล้งยิงไม่โดนแกล้งยิงไม่โดน แกล้งยิงไม่โดนแกล้งยิงไม่โดน จัดไป เพื่อแฟนเพื่อแฟนในอนาคต เฮ้อ เฮ้อ แกล้งยิงไม่โดนแกล้งยิงไม่โดนถ้าโดนขึ้นมานี่ฮาเลยนะ อันนี้คือแบบถ้าโดนขึ้นมานี่ฮาเลยเย็ดเอาว่ะ ยิงหัวด้วย Desert Eagle ว่ะ เฮ้ย ฝีมือโคตรพัฒนา ผมถึงบอกไง ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยครับ แบกผู้ชายนะไม่ใช่ผู้ชายแบกนะผู้หญิงคนนี้เขาแบกผู้ชาย บอกเลยของแท้ เมียผมเมียผมให้ทุกคนเมียผมเมียผม ไปเราไปกันต่อเราวิ่งกันต่อ ของแท้บอกเลยว่าของแท้ ผมรู้สึกภูมิใจไม่ใช่ภูมิดิภูมิใจนะครับทุกคน รู้สึกภูมิใจในเอ่อผู้หญิงคนนี้ ไหนอยู่ไหนจ๊ะ เหนื่อยนะเนี่ยเล่นเกมนี่ก็เหนื่อยนะเนี่ย ปั้งเขาให้ปั้งเขาให้ ปั้งเขาให้ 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 ปั้งเขาให้ไหนอยู่ไหน ดีมจ๋า ดีมจ๋าปึ๊บเขาให้ อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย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 หลอนหลอนหลอน เย็ด โดนได้ไงอะช็อตเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน ผมบอกแล้วผู้หญิงคนนี้ฝีมือพัฒนา ขนาดช็อตเมื่อกี้นะหัวผมอยู่ในกำแพงอะยังโดนอะ เกินไปบอกเลยว่าเกินไป ผมไม่ค่อยมีอะไรจะพูดแล้ว อี พี นี้ ขออนุญาตอวยอวยอวยแฟนตัวเองหน่อยแล้วกันเออขออนุญาตอวยขออนุญาตอวย โหดจริงโหดจริงนี่ขนาดแบบ ยังไงผมแบบก็กระโดดนะไม่ได้แบบวิ่งแบบ วิ่งให้แบบว่า ยังไงอ่ะไม่ได้วิ่งโยนนะเออแต่แบบเขาจริงๆผมได้อ่ะ ไหน ไหน อยู่ไหน โดนนี่ฮาเลยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย หัวหลุดเลยอ่ะช็อตเมื่อกี้ damage ไม่ถึง อย่างตึง นี่โดน ขอคืนหน่อยดิขอคืนหน่อยขอคืนหน่อยปั้งเขาให้อุ๊ยกระสุนหมด ปั้งเขาให้ ยังไงดีมจ๋าดีมจ๋า อุ๊ย ไม่เป็นไรโดนตัวถือว่าได้หัวแล้วกันนะเพราะว่าเขายิงหมวกผมปิวนะครับทุกคน ถือว่าได้หัวได้หัวได้หัว damage หัวเยอะกว่านะครับ ไปต่อต่อต่อ ผมจะลองไม่ซื้อหมวกดูนะครับทุกคน เผื่อเขาจะยิงแบบว่าผม one shot ได้ไง แล้วคือโหดจริงบอกเลยตอนนี้แบบดีมเขา off god จริง พูดตามตรงเลย ผมภูมิใจในตัวผู้หญิงคนนี้ ไปไปกันต่อไปกันต่อ วิ่งเลยดีกว่านะฮะ หัวโยกฮะ อันนี้ผมตั้งใจยิงนะผมตั้งใจยิงผมพูดเลยว่าตั้งใจยิงนะฮะ อย่างเอาอย่างเอา ทำให้แบบเขาดีใจนิดนึงนะว่าเออแบบชนะผมได้ด้วยฝีมือแบบตัวเองนะ คือผมอ่ะ เขาเรียกว่าไงแบบเป็นพ่อหนุ่มแบบ คลั่งรักเข้าใจหรือเปล่าเออ เป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักแล้วแบบว่า คือเราแบบถ้าเราแบบอ่อนเกินไปอ่ะมันก็จะดูแบบหมิ่นน้ำใจอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออ ไป ไปกันต่อ เกมนี้เดี๋ยวให้เขายิงกันต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยไปฝึกให้แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวผมลองเปิดโหมดเฮ้ยเดี๋ยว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 เชี่ย ต้องตะโกนคำว่าเชี่ยช็อตเมื่อกี้ ผมพูดจริง อย่างเอา อย่างเอาบอกเลยช็อตเมื่อกี้โคตรเอาโคตรเอา เฮ้ย เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า ช็อตเมื่อกี้อย่างเอาพูดเลย โคตรตึงอ่ะช็อตเมื่อกี้กระโดดลงแบบยิงด้านล่างอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่างเฟี้ยว ภูมิใจนี่คือความภาคภูมิใจของผมครับทุกคน ไป เราไปกันต่อ วิ่งแฮะวิ่งแฮะวิ่งแฮะ วิ่งแล้วก็ปั้ง ปั้ง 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 เฮ้ย เชี่ย เอาเรื่องบอกเลยว่าช็อตเมื่อกี้เอาเรื่องกระโดดปาดนี่โคตรเอา ไปทุกคน ผมปล่อยให้แบบเขาชนะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับหลังจากนี้ผมจะไม่ยิงเขาแล้ว คือแบบฝีมือโหดจริงตอนนี้แบบฝีมือพัฒนาจริงนะใครคิดเหมือนพี่บ้างไหมว่าแบบฝีมือแบบพี่ดีมเขาพัฒนานะทุกคน ไป วิ่งครับวิ่งไปแจกกันต่อวิ่งไปแจกกันต่อ วิ่งฮะวิ่งครับวิ่งครับ ดีมอยู่ไหนเจอแล้วเจอแล้ว แกงแกงเอาเอาเอากองไฟมาจากไหนนี่กองไฟกองไฟ ไปกันต่อทุกคนเอ้ย เย็ด เฮ้ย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  เราต้องแกล้งยิงแบบยิงให้โดนมั่งนะ เฮ้ย เนี่ย เนี่ยแฟนผมแฟนผม เออมันต้องอย่างงี้ดิมันต้องอย่างงี้ แม่ เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ชนะแล้วนะครับทุกคนน่าจะแบบว่าภูมิใจในตัวเองแล้วแหละน่าจะคืนดีกับผมได้แล้วแหละ เขาเรียกว่าแผนอ่อยนะนี่คือแผนอ่อยของผมนะครับทุกคน ไป วิ่งไปแจกกันต่อ อย่างชอบเลย รู้สึกว่าภูมิใจจริงๆนะทุกคนตอนนี้แบบภูมิใจ ปั้นมาด้วยมือของตัวเองตึงขนาดนี้ เฮ้ยเอาว่ะมีการวางไอ้วอลแบบกันทางขึ้นด้วย ความภาคภูมิใจนี่คือความภาคภูมิใจ เชี่ย เฮ้ย no death no damage วะทุกคน เฮ้ย no hit ด้วย no hit no damage ยังตึงอ่ะ น่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะแบบดีกับผมได้แล้วแหละเออเดี๋ยวลองไปคุยหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับทุกคนแล้วคือกูชอบชื่อตัวเองชิบหายเลย อี พี เนี้ยฉี่เลี้ยหอบเชี่ย อย่างฮาเลยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอน้องดีมหน้าล็อบบี้นะครับผม let's go โอเคทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปนะครับชวนน้องดีมมาก่อนละกันนะครับจัดไป มาไหม มาว่ะเดี๋ยวเรานะครับเปิดไมค์คุยกับน้องดีมเลยดีกว่านะครับผมเราต้องไปอวยเขาหน่อยแล้วนะครับตอนนี้อ่ะเปิดไมค์ไปเลยเฮ้ยฮัลโหลเธอ
อืม หึ
เฮ้ยเธอชนะเราได้ไงอ่ะ
ชนะได้ไงก็ชนะเฉยๆก็คนมันเก่งอะ
เอ้ยโอ้ของแท้ว่ะอย่างแจ่มอ่ะเธอรู้ไหมเมื่อกี้เราแบบเราเอาจริงแล้วกะว่าจะเกรียนด้วยนะตอนแรกแต่แบบเธอยิงคมเกินอ่ะรู้ป่ะ
ก็ยังคงความเกรียนไว้อยู่นะ
ไม่ได้เกรียนเกรียนตรงไหนเกรียนตรงไหน
ก็ยังมีมีเล่น มีเหลี่ยมอ่ะยังมีเหลี่ยมอยู่นะ
เหลี่ยมอะไรไม่ได้เหลี่ยมอะไรเลยก็แบบเล่นจริงจังเลยเมื่อกี้แบบเล่นจริงจังเลยแบบโอ้โหกะว่าจะชนะเธออะไรเงี้ยแต่แบบโอ้โหเธอก็คมเกินอ่ะ
ยังนะ อ๋อเหรอ
ใช่คมยิงแบบโอ้โหยิงปาดคมจัดเลยอ่ะแต่ว่านั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องอื่นเนี่ยสรุปเนี่ยเธอกับเราจะคืนดีกันได้ยังเนี่ยแบบเธอชนะเราเลยเนี่ยเธอแบบได้ชนะสมใจเลยแบบสมใจสาแก่ใจแล้วอ่ะ
Nope.
จะกลับมาคืนดีด้วยกันได้ยัง
คือดีอะไร
เอ้าจะแบบจะกลับมาเป็นแฟนเราได้หรือยังเนี่ยตอนนี้เนี่ยนานแล้วเนี่ยเป็นโอ้โหครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้น
ไม่แต่นั่นแหละจะจะกลับมาเป็นแฟนเราได้ยังตอนนี้เนี่ยคนดูเขาแบบเขาก็ว้าวุ่นเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช
ก็
่
ได้มั้ง
อย่ามั้งดิไม่เอามั้งดิ
โอเคคืนดีก็คืนดี
เออ เอา อะไรวะ ชวนไปก่อนทุกคน อะไรอ่ะ เอา ไม่เข้ามาอีกแยะอะไรอ่ะ จะคืนดีกันแล้วไม่ใช่จะคืนดีดิคืนดีกันแล้วแต่แบบ ออกห้องหนีอ่ะคืออะไรวะ เขินเหรอ ทรงนี้เขินชัวร์ดูทรงและ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูท้อว่ะ ผมเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่ะกับอารมณ์ของอ่าผู้สาวคนนี้นะทุกคนเออแปลกๆดีนะทุกคนก็โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็อ่าภารกิจสำเร็จนะเออบอกแล้วแผนอ่อยก็ใช้ได้ผลนะเนาะโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับ อี พี นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็สำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว